เรียนท่านสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ คณะทำงานชุดพิเศษของพรรคเพื่อไทย มาแถลงข่าวต่อพี่น้องประชาชนผ่านท่านสื่อมวลชนที่เคารพครับ ผมสสอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะครับ มาพร้อมกับท่านสสทันตแพทย์หญิงศรียดาปาลิมาพันธ์สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ท่านสสวัชรพลขาวขำครับสส อุดรธานี พรรคเพื่อไทยแล้วก็วิปรัฐบาลนะครับ ท่านสสฟลุกนะครับมนัสนันท์หลีนวรัตน์สสปทุมธานีพรรคเพื่อไทยนะครับ แล้วก็ขึ้นไปเหนือสุดนะครับท่านสสดร.เทิดชาติชัยพงศ์นะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทย จากจังหวัดเชียงรายครับ ท่านที่เคารพครับ จากที่สื่อมวลชนได้กรุณาให้ความสนใจนะครับในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลรอบนี้ หนึ่งในประเด็นที่พี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนสนใจก็คือเรื่อง องครักษ์พิทักษ์นายกรัฐมนตรี แล้วก็มีการระบุถ้อยคำในการประชุมทั่วไปของสสเพื่อไทยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาว่าห้ามสสป่วย ห้ามขาดห้ามสายห้ามตาย ฟังดูเสมือนหนึ่งว่า ทางท่านนายกหรือทางพรรคเพื่อไทยนั้น ตื่นตระหนกหรือไม่พร้อมซึ่งจริงๆไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับเราสบายๆครับแล้วก็เคารพในการทำหน้าที่ของทุกฝ่ายเคารพ ในการทำหน้าที่ในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจ ของพรรคฝ่ายค้าน ผมขออนุญาตกราบเรียนครับว่า องครักษ์ ไม่มีครับเพราะองครักษ์อยู่จังหวัดนครนายกครับ ทีมของเราเนี่ยนะครับ เป็นทีมพิทักษ์ข้อบังคับการประชุม ทีมนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อจะไปประท้วงอะไรนะครับเพราะอย่างที่ท่านสื่อมวลชนทราบนะครับว่าทุกครั้งของการประท้วงนั้น นอกจากพี่น้องประชาชนจะติดตามและถ้าการประท้วงนั้นไม่สมเหตุสมผลเนี่ยพี่น้องประชาชนก็จะตัดสินได้นะครับ ดังนั้นเราจะไม่ได้ตั้งธงในการไปประท้วงเยอะแยะอะไรนะครับแต่เราตั้งทีมพิทักษ์ข้อบังคับการประชุม หมายความว่าข้อบังคับที่มักทำผิดอยู่บ่อยๆก็คือข้อ 9 ข้อ 29 ข้อ 69 ข้อ 71 ข้อ 76 ข้อ 175 และอีกหลายๆข้อ ดังนั้นกราบเรียนตรงนี้ครับว่าถ้าท่านอภิปรายตรงไปตรงมา ซื่อสัตย์ ทำงานด้วยพื้นฐานความเคารพซึ่งกันและกันไม่มีใครลุกประท้วงแน่นอน เพราะเมื่อประท้วงเขาก็จะตัดเวลาไปนะครับตอนนี้สื่อมวลชนหลายคนก็บอกว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจรอบนี้เนี่ยต้องเตรียมตักบาตรเช้าด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเริ่ม 5:30 มาถึงสภาก็อาจจะต้องมาถึงก่อนหน้านั้น ดังนั้นก็ขอกราบเรียนนะครับ ให้สบายใจว่าไม่มีชุดองครักษ์ไม่มีทีมคอยประท้วงครับ ถ้าท่านไม่ผิดข้อบังคับเนี่ยอภิปรายกันให้สบายๆอภิปรายยาวๆครับ เพราะว่าทางรัฐบาลเองก็เห็นว่าเวทีนี้เนี่ยเป็นเวทีในการแถลงผลงานและสื่อสารนโยบายของรัฐบาลด้วยเช่นกัน ประเด็นต่อไปครับว่าทีมพิทักษ์ข้อบังคับการประชุมพรรคเพื่อไทยนั้นมีใครบ้าง ผมขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ บุคคลที่เป็นที่ปรึกษาผมใช้คำว่าที่ปรึกษาพิเศษของทีมพิทักษ์ข้อบังคับการประชุมก็คือนำโดย ท่านประยุทธ์สิริพานิช ท่านดร.สุทินคลังแสง ท่านสสนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว อดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับ ส่วนทีมพิทักษ์ข้อบังคับก็อย่างที่ผมนำเรียนนะครับ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับ ยังมีอีกหลายท่านที่ถามถึงเช่นท่านสสชัยวัฒนาตินรัตน์มหาสารคามท่านสสนุชนาถ จากจังหวัดศรีสะเกษสสธีรชัยแสนแก้วนะครับและอีกหลายต่อหลายท่าน เพียงแต่วันนี้เราส่งทีมพิทักษ์ที่เป็นส่วนหนึ่งมานำเรียนต่อพี่น้องประชาชน สิ่งที่ผมจะกราบเรียนต่อไปนะครับ ที่ผมนำเรียนเมื่อสักครู่ว่า ถ้าไม่ผิดข้อบังคับการประชุมนั้น ไม่มีการประท้วงอย่างแน่นอนครับ เพราะเราเป็นชุดพิทักษ์ข้อบังคับการประชุม แต่ผมตั้งข้อสังเกตประการแรกว่าฝ่ายค้านถึงวันนี้ เราไม่มั่นใจครับว่า ตกลงท่านอยากอภิปรายหรือไม่อยากอภิปรายทำไมถึงตั้งคำถามแบบนี้ครับ เพราะว่า พฤติกรรม ส่งสัญญาณและส่งสัญลักษณ์ให้ได้เห็น จนนำไปสู่การตั้งคำถามว่าเอ๊ะถ้าคนอยากอภิปรายเนี่ยอะไรที่เกิดปัญหา อะไรที่มันจะวุ่นวายต้องไม่ทำ แต่ว่าเขาเลือกจะทำ เช่นกรณีของการไปใส่ชื่อบุคคลภายนอก ที่ท่านประธานก็บอกว่าใส่ไม่ได้เขาก็จงใจใส่ ประธานให้เปลี่ยนเขาก็ไม่เปลี่ยนมาเปลี่ยนเอานาทีสุดท้าย เราจึงตั้งคำถามว่า หรือแท้จริงแล้วฝ่ายค้านไม่ได้อยากอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล แต่หวังเพียงสร้างคอนเทนต์ และโปรโมทโฆษณา พรรคตัวเองสสตัวเองเพื่อหวังผลไปสู่การเลือกตั้งครั้งหน้าหรือไม่นี่เป็นคำถาม ประการที่สองเรื่องของความพยายามจะทำผิดข้อบังคับ คือเพื่อนสมาชิกหลายส่วนมองนะครับว่า หลังๆเนี่ยสสพรรคฝ่ายค้านบางคนต้องไฮไลท์ว่าบางคนนะครับ เป็นบุคคลที่พี่น้องประชาชนเคยได้ชื่นชม เคยได้เห็นการทำงานการเมืองอย่างสร้างสรรค์แต่หลังๆเหมือน กินยาผิดซอง ตาขวางขวางปูดปูดปนปน ลักษณะพฤติกรรมเนี่ยบางคนบอกว่าเป็นพฤติกรรมเถื่อนถอย หยาบคายหรือไม่ คือมันผิดไปจากท่วงทำนองแบบเดิมที่เคยทำงานอย่างสร้างสรรค์ดังนั้นเราจึงเฝ้าระวังและตั้งคำถามต่อด้วยนะครับว่าเอ๊ะหรือ ไม่ต้องการอภิปรายแต่หวังจะมาสร้างความวุ่นวาย และทุกครั้งที่สส พรรครัฐบาลสสพรรคเพื่อไทยทีมพิทักษ์ข้อบังคับลุกขึ้นประท้วงก็จะถูกตัด เวลาไปเรื่อยๆที่สุดก็จะไปสมวัตถุประสงค์ของเขาสมเป้าหมายก็คือจาก 24 25 และขอขยายไปถึง 26 วัตถุประสงค์ก็คือหวังสร้างคอนเทนต์เรียกคะแนนหรือไม่ ดังนั้นถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็ต้องบอกว่า สิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านพยายามทำในบางคนบางท่านนั้น ต้องบอกว่า ไม่ได้กินพวกเราแล้วครับเรารู้ได้คิดทันพวกท่าน ดังนั้นจึงเปิดตัวนะครับทีมพิทักษ์ข้อบังคับการประชุมของพรรคเพื่อไทย และในทีมของเรานะครับจะไม่ได้มีการแบ่งเป็นชุดเป็นอะไรครับทุกคนพร้อมทำงานตลอด 24 ชั่วโมงบนพื้นฐานของความเคารพนะครับต่อการทำหน้าที่ของพรรคฝ่ายค้านและต่อการทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญที่ให้สิทธิ์ไว้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจครับ ผมจะให้ท่านคณะกรรมการนะครับในทีมพิทักษ์ข้อบังคับท่านใดจะเพิ่มเติมนะครับกราบเรียนเชิญนะครับ ถ้าไม่มีก็เชิญท่านสื่อมวลชนถามได้นะครับ
หลังจากที่ทางพรรคการเมืองฝ่ายค้านเขาปรับถ้อยคำในญัตติเปลี่ยนชื่อคุณทักษิณเป็นบุคคลครอบครัวทีนี้ในการอภิปรายค่ะ หากพูดชื่อคุณทักษิณนะคะทางทีมพิทักษ์ข้อบังคับนี่จะประท้วงไหมคะ
ก็ชัดเจนครับคือเราอธิบายอย่างนี้นะครับว่าทุกครั้งของการลุกขึ้นประท้วงนั้นต้องชี้ข้อบังคับให้ชัดเจน ว่าผิดข้อบังคับข้อไหน และผิดอย่างไร อำนาจในการวินิจฉัยนี่ไม่ใช่อำนาจของเรานะครับเราทำหน้าที่เพียงแต่สื่อสารไปยังประธาน อภิปรายกับประธานว่าการอภิปรายแบบนี้เนี่ยผิดข้อบังคับหรือไม่ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับผมต้องขอกราบเรียนว่าความรับผิดชอบทางการเมืองนั้นอยู่สูงกว่าความรับผิดชอบทางกฎหมาย คือท่านไปทำเนี่ยนะครับทางการเมืองประชาชนดูอยู่ แต่ในทางกฎหมายต้องกราบเรียนครับที่ท่านประธานก่อนหน้านี้พยายามบอกว่าให้เปลี่ยนชื่อเถอะ เขาก็บอกว่าไม่เปลี่ยนถ้าจะฟ้องก็ฟ้องไม่มีปัญหาครับแต่ประเด็นคือว่าเขาจะฟ้องประธานด้วยนะครับ ดังนั้นทั้ง ความชอบธรรมในเรื่องข้อกฎหมายทั้งเรื่องความชอบธรรมทางการเมืองต้องพิจารณาประกอบกันและผมกราบเรียนนะครับว่าวันนี้อันนี้ไม่ได้ขู่นะฮะ เส้นแบ่งของการประพฤติผิดต่อการฝ่าฝืนจริยธรรมฝ่าฝืนคุณธรรมทางการเมืองเนี่ย ซึ่งเราไม่ได้ทำหน้าที่ในการวินิจฉัยนะครับแต่เราทำหน้าที่ในการชี้ได้ว่าเอ๊ะการกระทำดังว่านั้นเนี่ยมันขัดต่อการไม่เคารพหรือฝ่าฝืนประมวลจริยธรรมของสสหรือไม่ครับ
นั่นหมายความว่าพอทางฝ่ายค้านพูดชื่อคุณทักษิณมาปุ๊บ ทางทีมพิทักษ์ข้อบังคับประท้วงปั๊บ
คงไม่ใช่อย่างนั้นแหละครับเราต้องดูว่าเนื้อเรื่องที่อภิปรายท่วงทำนองที่อภิปรายนั้นมันผิดข้อบังคับหรือไม่อย่างไรและถึงแม้ว่าเราจะเชื่อว่าผิดเราก็ไม่สามารถวินิจฉัยได้นะครับก็ต้องให้ประธานเป็นผู้วินิจฉัยครับ
มันมีคนอาจจะตั้งข้อสังเกตว่าบทบาทของคุ พิทักษ์ข้อบังคับเนี่ยอาจจะเป็นการโชว์ผลงานให้นายใหญ่ได้เห็นในสภาอย่างนี้ค่ะ
คือผมไม่เข้าใจและไม่แน่ใจว่านายใหญ่หมายถึงใครนะคือคนที่มาทั้งหมดเป็นสสนะครับแล้วการอภิปรายเนี่ยอย่างท่านเทิดชาติชัยพงศ์ได้อภิปรายไว้ก่อนหน้านี้ว่าท่านสสวัชรพลพูดไว้ชัดว่า คือถ้าจะอภิปรายนายกรัฐมนตรีก็ต้องชี้ชัดๆว่านายกรัฐมนตรี ทำงานผิดพลาดเรื่องอะไรบริหารราชการแผ่นดินนโยบายผิดพลาดล้มเหลวอย่างไร ซึ่งท่านมีสิทธิ์ตั้งคำถามนะแต่ท่านไม่มีสิทธิ์ตัดสินนะ คนตัดสินคือประชาชนตัดสินและผิดข้อบังคับหรือไม่คนตัดสินคือประธานแต่เมื่อท่านกล่าวหาว่านายกรัฐมนตรีบริหารราชการผิดพลาดล้มเหลวเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็จะลุกขึ้นมาตอบ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องชุดพิทักษ์ข้อบังคับจะต้องลุกขึ้นมาเพราะทุกครั้งที่ลุกขึ้นมาก็ถูกตัดเวลาออกไปชัดเจนครับ ก็ย้ำอีกรอบนะฮะ จริงๆสามารถไปเปิดต้นคลิปได้นะ <laughs> ก็ขออนุญาตกลับเรียนอย่างนี้ครับว่าถ้าไม่ได้ผิดข้อบังคับนะครับไม่ได้ฝ่าฝืนข้อบังคับไม่ประท้วงครับผมครับทุกครั้งที่ลุกประท้วงต้องผิดข้อบังคับและคนลุกขึ้นประท้วงต้องอ้างด้วยได้ด้วยนะครับว่าผิดข้อบังคับข้อไหน ครับ ขอบพระคุณนะครับที่ให้ได้ขยำย้ำขยายอีกรอบขอบคุณครับ กับขอบพระคุณนะครับขอบคุณครับผมครับครับ